ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ในช่วงพาชิมอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ร้าน yuu นะคะ yuu เป็นร้านเนื้อย่างนะคะ คือเป็นเนื้อย่างที่สดาชอบมากที่สุดเลย ปกติสดาจะไม่ค่อยชอบทานเนื้อย่าง แต่ว่าร้านนี้อร่อย ตอนนี้กับข้าวเต็มโต๊ะเลยนะดูบรรยากาศ ดูแบบว่าของเนี่ยโดยรวมสั่งมาเยอะเหมือนกันแล้ว มีทั้งเนื้อทั้งหมูแล้วก็หลากหลายมากๆ นี่เห็นไหมน่ากินหรือเปล่า นี่ อันนี้ของสดาหมูดำว้ายไม่แล้ว นี่กุ้ง นี่เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู ชิมกุ้ง กุ้งนะคะ สดาจะไม่ทานเนื้อค่ะ ก็จะสั่งหมูมา ที่นี่หมูดำจะอร่อยมากๆเลย เพราะสดาไม่ทานเนื้อนี้หมูดำ ชิมน้ำจิ้มก่อน
อยู่เทนเดอร์
ส่วนคนนี้ไม่ คนที่อย่างสดาไม่ทาน เนื้อก็จะทานหมูแล้วคนนี้ก็ ใครชอบทานเนื้อเป็นคอเนื้อก็จะนี่เลยแนะนำเลย อันนี้เป็น yuu Tender นะคะ เป็นเนื้อ
ออสเตรเลีย
แล้วก็นี้จะเป็นใบพายออสเตรเลียนะคะ แฟนสดาบอกว่าเลิศ แต่ว่าสดาทานแต่หมู แล้วก็ สาหร่ายมาย่างอร่อยมากๆเลย ที่นี่อร่อยมากๆเลย มีมันมีหลายสาขานะคะ แต่วันนี้สดาอยู่ที่ลาวิลล่าอารีแต่แล้วก็มีที่เคยทานก็จะมี ที่กิโตปาร์ค แต่ว่าถ้าเกิด ใครสะดวกที่ไหนก็ลอง search ดูว่าที่ไหน แล้วก็ไปทานได้เลย รับรองว่าถูกใจแน่ๆ อ๋อมีอย่างหนึ่ง นี้จะเป็นผักคอสนะคะ ผักคอสเอามาจิ้มน้ำจิ้มแล้วแบบเลิศมาก เดี๋ยวสดาจะลองดู มีอะไรมาเพิ่ม มีข้าวกระเทียมด้วย นี่ผักคอสนี่เห็นไหมมีข้าวกระเทียมด้วย ผักคอสเอามาจิ้มจิ้มอย่างนี้นะ หืม มันอร่อยอ่ะตอนเขากินผักมันเข้ากันมากๆ น้ำจิ้มแบบ ไว้กินกับผักคอสโดยเฉพาะ หืมแบบอร่อยอะค่ะ หลายๆอย่างนี่เลิศมากๆ มีตับอีกอย่างหนึ่ง นี่ตับ นี่นี่ อร่อยอะ โอเค วันนี้มาแนะนำแค่นี้ก่อน ใครมีโอกาส อยากกินเนื้ออร่อยๆก็ที่นี่ได้เลยนะคะ อยู่ หรือว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีร้านไหนแนะนำอีก เดี๋ยวมาใหม่ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย